มากิน ASMR ก่อน เอาแก้วนั้นดีกว่า เดี๋ยวเรา หาข้างนอกไม่ได้กินซะหน่อย ขอถือ นิดนึง แล้วก็มีเครื่องปรุงด้วยนะคะทุกคน พริกเผ็ดมากกับน้ำตาลแล้วก็มีมาม่ากับไข่แดง ไข่จะช่วยเรื่อง ไม่เผ็ดนะคะเราไม่มีฮอทดอกก็เลยไม่ต้องใส่เนาะ ไข่ก็มีประโยชน์นะคะทุกคน มา ตักหนึ่งอันแล้วก็ พริกก็พริกหัว นี่จะจิ้มไปกิน เผ็ดมาก มาม่าก่อน เผ็ดนิดนึงนะคะ เราใส่มาม่าแบบนี้ดิตักปุ๊บลงไปแค่นี้แล้วก็ใส่น้ำตาลแบบนี้ หวานหวานไม่เผ็ดไม่ใส่ไข่ ไปทำแบบนี้ พอแล้ว มันจะใส่แล้ว อร่อยไหมครับนิดนึง จะกินนะคะ ลิปสติกก่อนได้ไหม
โอ้ยร้อน กินกับข้าวเหนียวไหม
โอ้ยเหรอ ไข่แดงเยอะ
โอ้ยร้อน
อะไรอะ ขอเปลี่ยนตะเกียบแป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนตะเกียบแล้ว
เอ้า ทำไมล่ะ อ๋อ
ไหนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ กินไหมกินไหม เก็บหน่อยค่ะเก็บ
อยู่จะเอาไหมเนี่ย ถ้าเอามาเอาเลยนะมีไข่ด้วย
ไม่ใช่ลิปออกแล้วนะ เช็ดลิปออกแล้วนะ
คิดถึงเอด้าจังเลยคิดถึงเอด้าจังเลย เสร็จหรือยังอ่ะยายอย่าเอาเสียง เสร็จหรือยัง อยู่เอาไหมเนี่ย ยายจะเอา เอาไปดีๆอยู่
ไปค่ะ มาหัวใจ แล้วนะ แล้ว น้ำตาไหลเลย พี่เอาหมอนให้ได้ไหม ให้หมดถ้วยนะ ใช่ไหม แล้วเส้นหมดเลยนะ
วุ้นเส้น มากินเด้อมาเด้อมากินเนี่ย ยังเขาเอิ้นยังเนี่ย แกงวุ้นเส้นแต่ว่าคนอีสานเขาเอิ้นเส้นฮ้อน
โอเคเราก็ไม่ต้องอีกมานะเพราะว่าเนี่ยพูดแล้วโอเคไหม
คนอีสานเขาเอิ้นว่าเส้นฮ้อนเด้
เผ็ดมากเลยนะ เมื่อกี้คือแบบกั้นหายใจไว้นะ
มากินแกงเส้นฮ้อน ใส่ไข่ <laughs> กินบ่ มา กิน กินมากิน
นิดนึงนิดนึง
กินกับยายบ่เนี่ย
นิดนึงเนี่ย
กินกับแม่ยายบ่เนี่ย กินบ่
บ้า
โอ้จะหาอะไรที่ไม่ได้ อัดไม่ได้หรอกอยู่
วันนี้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดมาก
ไม่ได้เรื่องหรอกเอาออก
ก็คือเผ็ดจริง โอ้โหจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้โหดูทุกคนดูนี่เด้อ จะกินได้ไหมถามจริง เผ็ดนะ เอามาเลยนะ โอเคไหม หมดแบบไม่เหลือ เอาให้หมดเอาให้หมด อันนี้คือใส่น้ำนิดนึงเพราะว่ามันเผ็ดแต่เราไม่ได้เอาน้ำเยอะนะทุกคนเอาแต่ไข่น้ำมันก็ลงไปนิดนึง ยาขี้
เราคือแวมไพร์
ฮะ
แวมไพร์
โอ้โห จะกินได้ไหมเนี่ย จะต้องกินได้เลยนะ ดูนี่ดูนี่ โอ้โห มาถ่ายแต่เรานะเพราะว่าน้องไม่กินแล้วนะ น้องเกลพี่จะถ่ายไม่งั้นไม่เห็นมาม่า น้องเกลไม่กินน้องไม่เห็น ให้น้องไปพักก่อนนะคะ นี่คือตัวทำจะหมดแล้ว
โอ้จะเป็นจะตาย
นี่เป็นไงน้ำข้นๆน้ำข้นๆเลยค่ะ
ยัง
เรามีตัวช่วยนิดนึงนะคะนี่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะทุกคน โอเค10 นาทีแล้วหนึ่ง โอเคก็ต้องลงแบบนี้เนาะ
เบอร์อะไร
อ่ะ
เบอร์อะไร
อร่อยนะแต่ว่าเผ็ดเนาะ มันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะทุกคนใส่น้ำตาลปุ๊บมันก็ไม่เผ็ดนะเผ็ดนิดเดียว อร่อยเนาะ ไข่แดงอ่ะจะช่วยให้เราอ่ะไม่เผ็ดนะคะต้องกินเยอะๆเลยนะไข่แดง ไม่ค่อยเผ็ดนะคะแต่น้องเราเผ็ด อยากกินต่อทุกคน เมื่อกี้น้องไม่ย่างกินน้องก็เลยกินไม่อิ่ม
พี่อันนี้ ให้ดูว่าเราใส่กระโปรงนะคะเราใส่กระโปรง หาดูยากนะเราใส่กระโปรง หาดูยากมากเพราะว่าปกติไม่ค่อยใส่กระโปรง แบบเนี้ย ใส่กระโปรงชุดนอน
ตอนเด็กนะ
ตอนเด็กใส่ดีดี
น้องกับเราอ่ะ ใส่ดีๆเราก็ใส่นะ
ก็ตอนนี้อันเสื้อเนี้ยกลายเป็นเล็กแล้วนะเห็นพุงตรงเนี้ยแล้วเนี่ย
เป็นเสื้อขอบ
เห็นพุงตรงเนี้ยเป็นเสื้อขอบ
เรากินน้ำมากินได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวนะ โอ้น้ำจะหมดแล้ว
จะตาย แล้วเราจะ
น้ำมูกไหลแล้วอะน้ำมูกน้ำตาไหลมาแล้วเริ่มมาแล้ว ฉันก็บ้าไม่เป็น
ทำไมมันอยู่
ไม่มีผู้หญิงเลย
เรามีสติกเกอร์เยอะมาก
กินกระเทียมก่อน จะได้เผ็ด ไม่ใช่กระเทียมหรอกทุกคน เนี่ยไข่นะ เอา ไข่แดง ถ้าไข่แดงไม่สุกมากนะสุกนิดเดียวมันจะอร่อยนะคะทุกคนแล้วก็ไม่
อุ้ยฝาแฝด
ติดฟันด้วย
ฝาแฝดนี่ก็ซื้อมาฝาแฝดนี่ ฝาแฝด
พริกกับน้ำตาลหมดแล้วหนึ่งเมื่อกี้คือใส่มาเยอะมากใส่พริกอีก
หวานไหม
หวานมาก ไม่น่าสดน้ำเลย จะสดน้ำดีไหมนะคะทุกคน ทำได้ด้วย ฉันชอบร้องเพลงนี้มากเลยนะ นึกถึงพี่ไทย
ไม่เราก็
ขออนุญาตใส่น้ำนะคะเพราะว่าเผ็ดมาก แล้วก็ มันก็เผ็ดอยู่นั่นแหละเพราะว่าใส่น้ำนิดเดียว อ๋อเราไม่ไหว เห็นไหมคะแบบเห็นนะคะวันนี้นะคะทากันแดดทุกวันนะ
ใจเก่ากลับมาจะกลับมา
น้ำมาทั้งเดือนแล้ว
อีนั่นไปถึงไหน ไปด้วยไปสบาย
จะไหวไหมควรจะขี้แตกไหม อุ้ยขออภัยนะคะ ถ้าเกิดดูคลิปนี้นะคะต้องเอาของกินมาดูด้วยนะ บอกไม่ทันแล้วค่ะทุกคน ก็จะพูดแต่ว่าลืมไง ลืมตัว
Oh no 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 เราเอาช้อนมาคุยอ่ะใช้ตะเกียบไม่ได้แล้ว โอเค 16แล้วนะทุกคน ไม่ไหว กินน้ำน้องแล้วเนี่ย หมดละ กินแค่คำเดียวนั่นแหละน้ำเปล่าอ่ะ ถ้าเกิดเป็นน้ำนี่นะ กินหมดเลยจ้า ดูดินะ เหลือให้แค่น่ะเหลือให้แค่เศษนะทุกคน อร่อยนะทุกคน
yuri แล้วก็ทำเหมือนกันจ้า
สำหรับคลิปนี้อย่า ลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย ฟินมาก